ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกอบจ.มหาสารคามทั้งนายชัยพลโบราณมูลทีมคนรุ่นใหม่ นายศรีเมืองเจริญสิริทีมเพื่อไทยและตัวแทนนางคมคายอุดรพิมพ์ทีมภูมิใจไทยได้ร่วมแสดงวิสัยทัศน์และนโยบายในเวทีสาธารณะจับตาเลือกตั้งท้องถิ่นส่องวิสัยทัศน์และนโยบายผู้สมัครนายกอบจ.มหาสารคามที่จัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามร่วมกับศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยจังหวัดมหาสารคามและเครือข่ายซึ่งก็มีประชาชนให้ความสนใจมาร่วมรับฟังค่ะ โดยนายชัยพลโบราณมูลระบุว่าจะใช้นโยบายแก้ไขปัญหาเกษตรกรปัญหาน้ำแล้งน้ำท่วมปัญหาคมนาคมถนนพัฒนาทางด้านการศึกษาส่วนนายศรีเมืองเจริญสิริทีมเพื่อไทยระบุว่าจะผลักดันนโยบายด้านคมนาคมขนส่งนโยบายด้านสุขภาพการศึกษาเกษตรปลอดภัยการคมนาคมแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจท้องถิ่น ส่วนทีมภูมิใจไทยได้ส่งนายชเวงศักดิ์พลล่าผู้สมัครสมาชิกสภาอบจ.มาแทนนางคมคายอุดรพิมพ์แสดงวิสัยทัศน์โดยสารงานต่อโดยการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ให้กับเกษตรกรแก้ไขปัญหาหนี้สินแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำยึดหลัก3แก้ค่ะก็คือแก้แล้งแก้เจ็บแก้จนส่วนทีมมหาสารคามพัฒนาของนายทองหล่อ ไม่ได้ส่งตัวแทนมาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ